อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา บอก อ่าเกี่ยวกับ การดาวน์โหลดคลิปของ TikTok นะคะก่อนอื่นเข้าไปตรงติ๊ก TikTok แอป TikTok ก่อนนะ อ่าแล้วเราเลือกคลิป TikTok สักคลิปมา อ่า นี่ เลือกสักคลิปมา แล้ว
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม
ให้เรากดตรง
ฉันน่ารักสวยเกินกว่าใคร
จุดสามจุด
ปากสีชมพู ตาเธอฉันโตฉันน่ารักเหลือเกิ
ให้เรากดตรง
น
Live Photo นี่นี่คือการ
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม
การดาวน์โหลด อ่า
ฉันน่ารักสวยเกินกว่าใคร
พอโหลดเสร็จปั๊บ อ่าให้เราทำการออกไป แล้วมาดูที่คลังภาพ อ่านี่นะ ที่คลังภาพนี่จะไม่จะไม่เห็นมีตรงนี้แล้วนะ อ่าจะไม่เห็นมีตรงนี้ นะอ่า พอเรามาดูนะคะเรามาดูตรงคลังภาพนะคะ อ่า ว่านี่มันจะมีตรงนี้นะคะเนี่ยลายน้ำเป็นลายน้ำนะคะ ก็ให้เรา อ่า มาดูตรงบันทึกวิดีโอนี่นะคะบันทึกวิดีโอ อ่า บันทึก บันทึกเป็นวิดีโอ นะคะ อ่า ลายน้ำก็จะไม่มีแล้วนะคะลายน้ำก็จะไม่มีแล้วนะคะ อ่า นะเห็นไหมคะลายน้ำไม่มีแล้วนะคะ นี่ อืม นี่ลายน้ำก็จะไม่มีนะคะ ลายน้ำไม่มีแล้ว อ่า ก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ